การแข่งขันการกินน้ําในท่าทางของสุนัขที่น้องๆได้ลองทําไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยน้องๆคิดว่าทําไมเราถึงกินได้ช้ากว่าสุนัขทั้งๆที่เรากินท่าเดียวกันนะผมคิดว่าเพราะว่าลิ้งของสุนัขมันยาวครับแต่ว่าลิ้งของคนเราเนี่ยมันสั้นครับหนูยังคิดเหมือนเดิมอยู่นะคะว่าสุนัขเนี่ยมันทํามาตั้งแต่เล็กจนโตไม่ชิน แต่เราไม่เคยทําเลยแล้วพี่ลองสังเกตดูสิคะตอนเราแข่งในท่าที่เราถนัดเราก็ชนะหมาเพราะเราทํามาตั้งแต่เด็กจนโตอืมแต่เมื่อกี้เนี่ยน้องๆอ,อ,อาจจะรีบกินนมของตัวเองจนไม่ได้สังเกตว่าชุนัขเนี่ยกินนมยังไงที่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูกันให้ชัดๆอีกรอบหนึ่งกันดีกว่าเอ เีคราวนี้เรามาดูการกินของคนม้างนะเดี๋ยวพี่ซายเนี่ยทำให้ดูเอง <Okay. S 1> พี่ซายทำไมไม่ใช่น้ำนี้ล่ะคะน้ำที่หมากินมเมื่อกี้ยังเหลือตั้งเงยอะตั้งแยะเสียดายน้ำนะเออพี่ว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อนามัยที่ดีเนี่ยเดี๋ยวเราแยกกันกินดีกว่าเด้ะ ใก,กล้ๆคิดๆกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยน้องๆคิดว่าการกินน้ําของสุนัขก,กับคนเนี่ยแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงแตกต่างกันครับเพราะว่าลิ้นของสุนัขเนี่ยบางแล้วก็ยาวด้วยแต่ลิ้นของคนเนี่ยสั้นแต่ว่าหนาหนูคิดว่าเหมือนกันนะคะเพราะเวลาเรากินนมเนี่ยลิ้นของสุนัขเนี่ยมันก็เลียได้และลิ้นของเราก็เลียนมได้ถึงเราจะเลียได้น้อยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ แต่แค่เราก็กินได้เหมือนกันค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการกินน้ําของสุนัขก,กับคนเหมือนที่โน้ตบอกว่าอาจจะดูคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วสิ้นของสุนัขเนี่ยมีบางอย่างที่น่าทึ่งซ่อนอยู่นะถึงจะเป็นการกินน้ําโดยใช้ลิ้นเหมือนกันแต่คนเราจะใช้ลิ้นเลียน้ําและตะวัดน้ําเข้าปากจากทางด้านหน้าแบบนี้ มันจะงอลิ้นให้มีลักษณะเหมือนกระบวยตักน้ำไปทางด้านหลังและตักน้ำเข้าปากเพราะแบบนี้แหละครับสุนักถึงใช้ลิ้นกินน้ำได้ดีและใช้ลิ้นตักน้ำเข้าปากได้ครั้งหนึ่งเยอะกว่าคนเรานั่นเองนะครับโอ้โหไม่รู้มาก,ก่อนเลยนะเนี่ยว่าหมางอลิ้นแบบนั้นได้ด้วย คนเราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนเราเนี่ยแก้วเนี่ยดีที่สุดเลยนะและก็หลอดื่อความถนัด <c oughs> แต่พี่ว่าถ้าหลอดเล็กขนาดน,นี้เนี่ยก็ไม่ไหวนะ <c oughs> เมื่อกี้ที่พี่ลองดูเนี่ยนะหลําบากมากเลยนะกาจะดูดขึ้นนะ่ะเนี่งรู้สิ <c oughs>